Call My Lawyers โทรหาทนายฉัน Daily Laws for Daily Life.
รายการพอดแคสต์ที่จะมาชวนคุณคุยเรื่องกฎหมายเหมือนคุณนั่งคุยกับเพื่อนทนายของคุณเองครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Call My Lawyers โทรหาทนายฉัน วันนี้กลับมาพบกับผม ออฟและเนตคุณภูมิภูมิพงษ์และคุณแนทอติชาติอีกแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณภูมิคุณแนทครับ กลับมาพบกับพวกเราใน episode นี้อีกแล้วครับในประเด็นในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องแบบเรื่องชีวิตประจำวันของคนกรุงเทพแล้วกัน ว่าเราก็ต้องมีการซื้อของขายของไม่ใช่
ครับ
ซื้อของแบบเหมือนอุปโภคบริโภคเนาะซึ่งสิ่งที่หนีไปไม่พ้นเลยเนี่ยก็คือการที่คุณเนี่ยเข้าไปอุดหนุนหรือว่าเข้าไปซื้อของเนี่ยในตลาด
อืม ครับ
ซึ่งตลาดเนี่ยเราก็มาศึกษากันว่าตลาดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจัดตั้งขึ้นได้ยังไงบ้าง แล้วการที่จะดำเนินกิจการตลาดเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้าง
ครับ
ซึ่ง
ครับผม
พอพูดถึงเรื่องตลาดเนี่ยสิ่งแรกที่เรานึกถึงเลยก็คือโหมันจะต้องเป็นสถานที่ที่โหคนพลุกพล่านจอแจขายของขายอาหารนู่นนี่นั่นกัน
ครับ
ซึ่งมันก็ดันไปอยู่ภายใต้พระราชบัญญัติการสาธารณสุข
อืม
เพราะเรื่องของการจัดตั้งตลาดหรือการขายอาหารก็แล้วแต่เนี่ยเป็นเรื่องหรือว่าเป็นกิจการที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของประชาชน
ครับผม
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นอำนาจภายใต้พระราชบัญญัตินี้ โดยที่พระราชบัญญัตินี้เนี่ยก็บอกไว้ชัดเจนเลยครับว่าการที่จะจัดตั้งตลาดเนี่ยจะต้องมีการขออนุญาตเกิดขึ้น โดยที่การขออนุญาตเนี่ยจะมอบเหมือนแบบมอบหมายให้ราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยเป็นผู้มีอำนาจในการพิจารณาในการออกข้อบัญญัติเกี่ยวกับการจัดตั้งตลาด
อืม
เพื่อมาควบคุมตลาดที่เกิดขึ้นในพื้นที่
ครับ
แต่สิ่งที่ตอนนี้ท่านผู้ฟังน่าจะสงสัยก็คือ
อืม
เอ๊ะแล้วทำไมพวกเราเนี่ยมาพูดถึงเรื่องนี้ก่อน
ครับ
การที่เราพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีต้นกำเนิดมาจากการหาเขาเรียกว่าไงดี การดีเบ
อา
ตเพื่อการชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร แล้วมันก็มีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการจัดการการบริหารของ
ครับ
กรุงเทพมหานครสำหรับตลาดและรวมไปถึงการขายของตาม ริมทางเท้าอะไรประมาณเนี้ยก็คือ
ครับ
กรุงเทพมหานครเนี่ยบริหารจัดการได้ดีหรือไม่ แล้วการที่จะเข้าไปแก้ปัญหาเนี่ยจะทำได้ยังไงโดยที่ ในวีคที่ผ่านมาเนี่ยครับก็มีการโต้วาทีเกิดขึ้น จะเรียกว่าโต้วาทีก็อาจจะไม่ได้เนาะเขาเรียกดีเบตแล้วกันก็มีการ
ครับผม
ตอบข้อสงสัย
ก็คือเรียกการแบบว่าแสดงทัศนวิสัยนั่นเองว่าแต่ละคนเนี่ยคิดเห็นในมุมมองนี้ยังไงถูกไหม
อืม ครับ
ซึ่งไอ้เรื่องตลาดกับทางเท้าที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เอาจริงประเทศไทยเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะดังเรื่องสตรีทฟู้ดนะ
ครับ
ซึ่งไอ้สตรีทฟู้ดที่ดังส่วนใหญ่ก็ไม่ได้แบบ ถูกตั้งอยู่ท่ามกลางแบบการรับรองทางกฎหมายเสียเท่าไหร่
อืม
ถูกไหม ซึ่งตอนนี้มันก็มีข่าวนอกจากเรื่องดีเบตเนี่ยก็คือเรื่องของคุณป้าที่เขาทุบรถ
ครับ
ใช่ไหมครับเขาก็ได้ร้องเรียนกับตัวกทมบอกว่าเฮ้ยตลาดหน้าบ้านฉันเนี่ย มันตั้งมาโดยไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะ
ครับ
พอคุณออฟบอกเมื่อกี้ใช่ไหมครับการตั้งตลาดต้องได้รับการอนุมัติต้องมีใบอนุญาตให้ถูกต้องใช่ไหมคุณป้าเขาก็เหมือนแบบเกิดไปพบขึ้นมาว่าให้ตลาดตรงข้ามบ้านฉันเนี่ยมันตั้งไม่ถูกต้องว่ะก็เลยไปทำการร้องศาลปกครองนะครับฟ้องต่อศาลปกครองบอกขอให้รื้อถอนนะให้หยุดการทำการให้เลิกอะไรทันทีสุดท้ายแล้วเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ไม่มีใบอนุญาตจริงๆคุณป้าก็เลยแบบ
อืม ครับ
เหมือนชนะใช่ไหมครับศาลชั้นต้น
ครับ
และคราวนี้พอชนะศาลชั้นต้นเสร็จปุ๊บ ก็คดีเนี่ยกทมไม่ทำตามเว้ย
ครับ
กทมก็ได้การเห็นแล้วก็เลยแบบยื่นอุทธรณ์ต่อไป
อืม ครับ
อะไรเงี้ย
ต้องบอกงี้ครับคุณภูมิว่าในข้อเท็จจริงของคดีเนี่ย เราขอไอ้นี่นิดนึงเพราะว่ามันเป็นคดีระหว่างกรุงเทพมหานครกับตัวคุณป้าผู้เสียหายเนี่ย การที่เหมือนกำลังจะบอกว่า
ครับ
ไปตั้งตลาดตรงนั้นโดยไม่มีใบอนุญาตหรือไม่ถูกต้องเนี่ยอันเนี้ยเป็นข้อเท็จจริงที่เราอาจจะเข้าไม่ถึงแล้วกันเราต้องบอกอย่างนี้ว่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในตามข่าวหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยออกมาแล้วแหละว่าผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ อืม
หรือว่าบุคคลที่มีอำนาจหน้าที่ในการควบคุมเนี่ย เหมือนปล่อยให้มีการตั้งตลาดเกิดขึ้นโดยไม่เป็นไปตามตัวพระราช ข้อบัญญัติของกรุงเทพมหานครว่าด้วยเรื่องการตั้งตลาดบวกกับพรบการสาธารณสุข ประมาณนี้ก็คือไม่ถูกต้องนั่นแหละ
ครับ อ่า
และยังมีให้ชดใช้ค่าเสียหายด้วยก็คือหนึ่งเขาอ่ะศาลปกครองเนี่ยมีศาลปกครอง มีคำสั่งบอกว่าโอเค จะต้องรื้อถอนออกไปห้ามให้มีการขายหรือว่าห้ามให้มีการขายของในรูปแบบของตลาดตรงนี้อีกบวกกับ
อืม
ให้กรุงเทพมหานครเนี่ยชดใช้เงินค่าเสียหายเป็นจำนวนกว่าล้านบาท
ครับ
ประมาณนี้ โดยที่พอหลังจากที่ศาลปกครองกลางเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ย มีคำพิพากษาออกมาแล้วเนี่ยก็มีการตั้งคณะกรรมการโดยผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายเนี่ยแล้วก็ดำเนินการอุทธรณ์ตามคำสั่ง
อืม
คำถามก็คือในมุมของ คุณป้าผู้เสียหายเนี่ยเขาก็ด้วยความที่เขาต่อสู้มายาวนานอ่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือเราเห็นใจเขาอยู่แล้วแหละว่าเขาต่อสู้มายาวนาน แล้วก็มีปัญหาเรื่องนี้เกิดขึ้นบ่อยแล้วก็กระทบต่อการใช้ชีวิตเพราะว่าต้องเล่าก่อนว่า จากข้อเท็จจริงที่ปรากฏตามข่าวนะครับ คือตลาดเนี่ยตั้งอยู่ในหมู่บ้าน
อืม
ตั้งอยู่ในหมู่บ้านเลย แล้วก็
อืม
ไม่ปรากฏว่าได้มีการดำเนินการตามแบบเหมือน ข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครใดๆก็คือมีการร้องเรียนว่าไม่ถูกต้องแหละท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
อืม อ่ะ
กรุงเทพมหานครก็ได้มีเหมือนมติว่าให้อุทธรณ์ตามคำสั่งเนี่ย เรื่องมันก็เลยนอกจากจะมีคำพิพากษามาแล้วเรื่องมันก็เลยยาวออกไปอีก ซึ่งสิ่งที่เรากำลังจะมาพูดวันนี้ก็คือ ตัวคณะกรรมการของกรุงเทพมหานครหรือว่าตัวผู้ว่าราชการจังหวัดเองเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ไหม
อืม
ในประเด็นนี้ก่อน
ครับ ซึ่งถ้าเอาจริงๆอ่ะอันนี้เราลงประเด็นนี้ก่อนเลยใช่ไหม
ครับ
โอเคถ้าประเด็นนี้ก่อนเนี่ยเราต้องบอกกันว่าเวลาคุณดำเนินคดีทางปกครองเนี่ยครับหรือไปฟ้องศาลปกครองเนี่ยมันเป็นเรื่องระหว่างประชาชนกับรัฐเนาะ ก็คือว่าคุณเนี่ยเห็นว่าเจ้าหน้าที่รัฐออกคำสั่งอะไรมาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายคุณก็ ไปร้องต่อเขาใช่ไหมครับบอกให้เขาแก้ถ้าเขาไม่ฟังคำ ร้องของคุณน้องเรื่องร้องเรียนคุณหรือออกคำสั่งมาคุณไม่พอใจคุณก็ไปฟ้องศาลปกครองอะไรก็ว่าไปหรือเป็นกรณีที่คุณทำสัญญาทางปกครองคือคุณไปเซ็นสัญญากับรัฐนี่แหละหรือไปทำอะไรสักอย่างหรือในกรณีที่พวกมีเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยครับเขามาทำเหตุการณ์อะไรที่เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่เขาแล้วมันละเมิดต่อคุณคุณเสียหายอ่ะคุณก็ไปใช้ศาลปกครองใช่ไหมครับซึ่งเราต้องบอกว่าเวลาคุณฟ้องหน่วยงานรัฐเนี่ยเขาก็จะมีคณะกรรมการขึ้นมานะครับที่มารับผิดชอบดูแลคดีนั้นๆกับคุณซึ่งในกรณีของคุณป้าทุบรถที่เรื่องเกี่ยวกับตลาดเนี่ยเขาก็ได้ตั้งกรรมการมาชุดหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมครับซึ่งกรรมการเนี้ยอันนี้ผมก็ไม่มีความรู้ข้างในแบบ 100% เนาะแต่ถ้าเบื้องต้นเท่าที่ทราบเนี่ยก็ต้องมีการมาตั้งกันดูว่าเฮ้ยในเรื่องนี้เราผิดไหมทางกทมผิดหรือเปล่าแล้วข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร เราสามารถเจรจาหรือทำตามที่คุณป้าเขาร้องขอได้ไหม อันนี้คือเรื่องบนหน้ากระดาษ ถูกปะแต่ถ้าเอาแบบ dark side เลยสมมุติว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ประเทศอื่น
ครับ
ไม่ใช่เกิดขึ้นที่ประเทศไทย
ครับผม ครับ
แล้วเราเป็นทนายของตัวกทมอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ได้มันต้องไม่ใช่กทมดิ เราเป็นทนายของซิมบับเวมาสมมติเรื่องนี้เกิดที่ซิมบับเวใช่ปะเราก็ต้องบอกว่าเป็นผมเนี่ยผมก็ต้องสู้สุดทางเว้ย
<chuckles> ครับ ครับ
ถูกปะเพราะการยอมรับว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ท้องที่เราเนี่ยแล้วมันเป็นเรื่องผิดกฎหมายเนี่ย
อืม
บางครั้งอ่ะตัวเจ้าหน้าที่ที่เขามีหน้าที่ในการตัดสินใจเรื่องพวกนี้เขาอาจจะโดนเรื่องการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือถ้ามีคนร้องเรียนถึงขนาดว่ามีการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบได้รับผลประโยชน์หรือเปล่าเนี่ยตัวเขาเองก็จะซวยถูกไหม
ครับ
สิ่งที่เจ้าหน้าที่ในซิมบับเวจะทำตอนที่โดนฟ้องเนี่ยเขาก็จะต่อสู้คดีอย่างเต็มที่ตั้งทนายขึ้นมาหาทนายขึ้นมาสู้ด้วยงบของรัฐด้วยนะ
ครับ
อาจจะต้องบอกศาลถ้าศาลปกครองประเทศไทยเนี่ยก็จะไม่มีทนาย
อืม
ถูกปะ
ครับ
ต่อให้คุณเป็นทนายเข้าไปคุณจะเป็นผู้รับมอบอำนาจคุณจะไม่ใช่แบบเป็นฐานะทนายความเหมือนศาลปกติแต่ซิมบับเวผมไม่รู้อย่างนี้ก่อน โอเคซึ่งถ้าเป็นผมเนี่ยก็จะให้สู้ตามปกติแล้วก็จะบอกว่าอุ้ย unfortunately some case we lost ก็คือ unfortunately คือเอ้ยช่วยไม่ได้ว่ะเรื่องนี้เราสู้อย่างเต็มที่แล้วนะแต่ศาลเนี่ยตัดสินให้เราแพ้อ่ะเราปฏิบัติตามก็ได้
ครับ อืม ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่งในศาลชั้นต้นเนี่ยก็คือศาลปกครองชั้นต้นที่พูดถึงเมื่อกี้ ก็มีการออกคำพิพากษามาแล้ว
ครับ
ว่ากทมเนี่ยผิด แต่คำถามต่อไปคือถ้ากทมโดนคำพิพากษาศาลปกครองชั้นต้นมาเนี่ย
อืม
ถูกปะ แล้วแพ้
ครับ
แล้วถ้าเขานิ่งทำตามเลยอ่ะแล้วมันเกิดมีคนไม่พอใจเพราะว่าคนเวลาคุณสั่งปิดตลาดหนึ่งตลาดนะครับ มันมีคนที่ขาดรายได้เนี่ยไม่ใช่แค่เจ้าของตลาดถูกไหม
ครับ
เพราะตลาดเนี่ยมันประกอบด้วยกันมีแผงลอยมีร้านค้าหลายร้านที่เขาเข้าไปขายเขาเสียรายได้
ครับ
ถูกไหมครับเขาก็อาจจะร้องถึงความไม่โปร่งใสของกทมหรือเปล่า ค
อืมุ
ณหัวหรือเปล่าซิมบับเว ถ้าคุณหัวยอมแพ้อย่างเงี้ยคุณถือไม่แบบต่อสู้ถึงที่สุดใช่ไหม
อืม
ซิมบับเวไอคณะกรรมการเนี่ยมันก็ต้องพยายามต่อสู้อย่างเต็มที่
ครับ
ไหมเพื่อให้แบบว่าให้รู้ว่าเฮ้ยเราสู้อย่างเต็มที่นะเรื่องนี้เราไม่เคยรู้เลยนะ
ครับ อืม
เรื่องนี้มันแบบไม่อยู่ใน control ของเราเลยเราพยายามสู้แล้วอันนี้คือเบื้องต้นถ้าเราแนะนำ ในฐานะ
ครับ
ที่ปรึกษากฎหมายของซิมบับเวเราต้องพูดอย่างนี้ก่อนถูกไหม
ก็คือเรากำลังจะบอกว่าเราไม่ใช่ จะเข้าข้าง ตัวซิมบับเวนะครับ เรากำลังจะบอกว่า ซิมบับเวเนี่ยเขาใช้สิทธิ์ตามกฎหมายที่เขามีอยู่ ก็คือดำเนินกระบวนการตามกฎหมาย เพราะว่าการที่ไม่ดำเนินการตามกฎหมายหรือว่าใช้สิทธิ์โดยที่ไม่ครบถ้วนเนี่ยตัวเจ้าพนักงานเองหรือว่าผู้ดูแลคณะกรรมการของซิมบับเวเนี่ยอาจจะ
ครับ
เข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบไปอีก คือการเป็น ข้าราชการเนี่ยมันจะมี ข้อกฎหมายแบบเนี้ย เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คือเราทำเต็มที่ของเราแล้วมันจบที่ไหนแล้วเราก็รับผลนั้นไป
ซึ่งตัวข้าราชการเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าเราจะเห็นว่าข้าราชการไทยเนี่ย เราบ่นกันมาตลอดเนาะว่าข้าราชการไทยทำงานช้า ถูกปะทำงานเต่าแบบช้ามากหรือแบบถึงขนาดหนังฮอลลีวูดบางเรื่องแบบซูโทเปียอย่างเงี้ย เอาไปล้อเป็นตัวแบบสล็อตอย่างเงี้ยที่เคลื่อนไหวช้าจริงๆมันมีเงื่อนไขอยู่ข้างหลังนั้นครับเพราะว่าคือเจ้าที่รัฐอะเวลาเขาทำอะไรทีเขามีกฎหมายที่แบบติดเป็นชนักอยู่
ครับ
เช่นทำอะไรไม่แฟร์กับข้างใดข้างหนึ่งอย่างเงี้ยเขาก็โดนร้องแหละ
อืม ครับ ครับ
มีสิทธิ์ติดคุกมีสิทธิ์ถูกออกจากงานราชการได้ถูกปะ
ครับ
เวลาเขาทำทุกอย่างอ่ะมันถึงต้องมีอาสารับรองแบบต้องมีคนนั้นที่มีเจ้าหน้าที่ confirm นะเช่น ผมเนี่ยเป็นชั้นผู้น้อย ผมไม่มีอำนาจตัดสินใจในเรื่องนี้ผมก็ต้องทำหนังสือไปถามนายถูกปะ
ครับ
ว่าเอ้ยนายคิดว่าไงซึ่งไอ้หนังสือเวลามันเดินทางไปกลับเนี่ยรอบนึงอ่ะมันก็30วันแล้วนะ
อืม
ถูกไหม30 วันเพราะเราเห็นว่าหลายครั้งมันก็จะเกิดเรื่องที่ช้าขึ้นซึ่ง
ครับ
แล้วหรือแม้แต่การตัดสินใจบางครั้งเนี่ย เจ้าหน้าที่รัฐไม่ได้มี free will ไม่ได้มีเขาเรียกอะไรอำนาจในการตัดสินใจที่เป็นอิสระขนาดนั้น
ครับ
เขาต้องทำตามระเบียบอย่างเคร่งครัดเพราะว่าบางคนก็อยากเกษียณไปแบบไม่โดนอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งหลายๆครั้งก็เลยทำให้ประเทศซิมบับเวเนี่ยกลายเป็นถ้ากูขยับแล้วกูโดน
อืม
กูไม่ขยับแล้วกัน
ครับ
กูก็นั่งๆไปอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันก็แบบมันก็จะรับการเลื่อนขั้นไปเรื่อยอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแนวๆนั้นมากกว่า
อืม ครับ อันนี้ก็เห็นใจอันนี้ก็เห็นใจเนาะเห็นใจของทั้งทุกฝ่ายครับ
ซึ่งเรื่องของ อืม ครับซึ่งจริงๆแล้วเราเรื่องนี้เราอาจจะแก้ได้ด้วยการแบบเข้ามาดูแลตรงนี้ไม่ใช่เราอะหมายถึงคนที่มีอำนาจอะ ถูกป่ะเขาก็ต้อง
<chuckles> ครับ ครับ
ออกมาช่วยแบบเอ้ยว่าเฮ้ย เราจะทำยังไงให้แบบ ราชการมันแบบคล่องตัวได้กว่านี้อะไรเงี้ย
คือต้องบอกงี้ครับคุณภูมิพอท้ายที่สุดแล้วตอนที่ตอนนี้ตลาดอ่ะมันถูกปิดไปแล้วแหละ ปัญหาต่อมาก็คือ ตัวพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยที่เข้าไป เหมือนค้าขายหรือว่าเข้าไปขายของในตลาดพวกนั้นเนี่ย ไม่มีที่รองรับที่จะสามารถประกอบอาชีพได้
อืม อืม
มันก็เลยกลายเป็นปัญหาแบบเหมือนต่อเนื่องออกไป
อืม ครับซึ่งมันเป็นปัญหาจริงๆครับ แบบ อย่างเราอ่านข่าวเนี่ยเราจะเห็นเลยใช่ป่ะว่ามันแบบมันมีคนแบบมาบอกว่ายอมจ่าย 2,000 เว้ยให้เทศกิจ เพื่อแบบเพื่อที่จะได้ขายต่ออะไรเงี้ย ในประเด็นเราเนี่ย
อืม ครับ
ซึ่งการจัดหาท้องที่ให้แบบ ให้คนได้ขายของเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่า จริงๆแล้วเนี่ยคนขายของตามข้างถนนไม่ได้
ถูกต้องก็คือทางเท้าอะไรอย่างเงี้ย
ถูกไหม ตาม
จริงๆแล้ว
ซึ่งตามกฎหมายเราไม่สามารถทำได้
ครับ ต้องบอกว่าการ ทุกอย่างแหละ มันไม่สามารถที่จะประกอบการขายอาหารนู่นนี่นั่นโดยที่มีไม่มีใบอนุญาตนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยและยิ่งบนทางเท้าเองเนี่ยต้องได้รับอนุญาตก่อน แต่ด้วยข้อจำกัดในเชิง ความเป็นจริงแล้วกันหรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมอ่ะ เราไม่ได้มองว่าโอเคเขาไม่ทำตามกฎหมายแล้ว เราจะรู้สึกว่าโอ้โหเขาเป็นคนทำผิดเขาไม่ปฏิบัติตามกฎหมายอะไรอย่างนั้นเรามีความรู้สึกว่าทางภาครัฐหรือว่าตัวหน่วยงานเนี่ยอาจจะต้องเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้เพื่อที่จะทำให้เขาสามารถอยู่ได้ซึ่งอันเนี้ยมันจะไปโยง
ครับ
ในแนวของเชิงนโยบายเชิงรัฐศาสตร์มากกว่าเชิงนิติศาสตร์ที่เอากฎหมายเข้ามาจับว่าคุณขายของบนทางเท้าคุณทำผิดกฎหมาย แบบแข็งๆแบบเนี้ย มันอาจจะจับแบบนั้นไม่ได้ 100%
ซึ่งอะไรอย่างเงี้ยคุณออฟผมถามหน่อยดีว่าถ้าสมมุติว่าแบบ เมื่อกี้ผมอ่านข่าวแม่ค้าบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันขายข้างถนนแล้วกัน โดนปรับ 2,000 ก็จ่ายเข้าไปรายวัน อ่ะเผลอๆจ่ายถูกน้อยกว่าส่วยจบไหมอ่ะจบไหม 2,000 เนี่ยอ่ะ
ก็ต้องบอกว่า <chuckles> การจ่ายเงินเพื่อที่จะขายต่อไปเนี่ยครับอาจจะเป็นทางเลือกที่ไม่ได้ถูกต้องซะทีเดียวผมกำลังจะบอกแบบนี้ว่าการกระทำความผิดเรื่องการขายของบนทางสาธารณะแบบเนี้ย จริงๆแล้วมันเป็นอำนาจของ ตามพรบที่จะต้องมีการเปรียบเทียบปรับให้ถูกต้องนะ ไม่ใช่ตัว
อืม
เทศกิจหรือว่าตัวเจ้าหน้าที่เนี่ยจะสามารถปรับโดยใช้ดุลพินิจและสามารถจ่ายเงินสดแล้วจบได้เลยอย่างนั้นไม่ถูกต้องนะครับ
เพราะว่าการเปรียบเทียบปรับไปถูกต้องมันต้องเปรียบเทียบปรับกับเจ้าหน้าที่โดยใบเสร็จแล้วไปเปรียบเทียบที่สำนักงานเขตถูกปะเพราะว่าคนที่กฎหมายที่คุมนี่คือสำนักงานเขตไม่ใช่เทศกิจคนใดคนหนึ่ง
ใช่ ครับอืม ครับ
ที่เดินมาแล้วแบบโอ้ขายอะไรอ่ะ เป๊ปซี่เหรอ เฮ้ยขอขวดดิอะไรเงี้ยอันนั้นไม่ใช่ค่าปรับถูกปะ
อืม
ค่าปรับคือคุณโดนใบสั่งเทศกิจคุณถือใบสั่ง ไม่รู้ตอนนี้จ่ายออนไลน์ได้ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่สมมติคุณต้องจ่ายกับเจ้าหน้าที่โดยใบเสร็จอ่ะ
ไปชำระ ครับอืม
ซึ่งการขายโดยแบบคุณบอกว่าคุณยอมจ่าย 2,000 เพื่ออย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ถูกต้องด้วยกฎหมายขนาดนั้นซึ่ง บางครั้งเนี่ยครับถ้าเจ้าหน้าที่เขามีคนเรียกรับเองอ่ะมันก็เป็นความผิดของเขาถูกปะ แต่ถ้าคุณเป็นคน offer เขาอะ
อืม
พี่ ขอขายหน่อย 2,000 ได้ไหมอะไรเงี้ย
อืมก็
มันก็จะเป็นเรื่องที่แย่ต่อไป
ครับมันก็สองแง่สองง่ามเนาะแต่จริงๆแล้วเราอะพยายามจะบอกว่าเราค่อนข้างจะเห็นใจตัวผู้ประกอบการหรือว่าพ่อค้าแม่ค้ามากเพราะว่า จริงๆเราอยากจะผลักดันแนวทางที่ว่าสามารถทำการค้าขายได้ บนทางเท้าหรือว่าบน ทางสาธารณะโดยที่ มีสัดส่วนความไม่เดือดร้อนนู่นนี่นั่นอะไรยังไงเพื่อให้มันลงตัวและสามารถอยู่กันได้อย่างสงบสุขแล้วกันอย่างเงี้ยมันก็เป็นเชิงนโยบาย
ซึ่งอันนี้จริงๆมันไม่ใช่ปัญหาที่ตอบด้วยกฎหมายได้ปัญหาที่ตอบด้วยการเมืองถูกป่ะด้วยรัฐศาสตร์ด้วย ด้วยการปกครองด้วยการวางท้องที่อะไรเงี้ยซึ่ง
ครับ ครับ อืม
เราก็คงแก้อะไรไม่ได้ถ้าถามเราตอนนี้ว่าที่คนที่ขายอยู่ข้างถนนตอนนี้ผิดกฎหมายไหมก็ผิดหมดครับผิดหมด
ครับ
รถเข็นที่คุณเห็นทุกที่ผิดหมดเว้นแต่ว่าแบบเป็นแบบ
อืม
ขายในที่ส่วนตัวที่ส่วนบุคคลแต่เป็นรถเข็นอย่างนั้นอาจจะได้ ถูกปะ
<chuckles> ครับครับ
ซึ่งตลาดหลายๆที่ที่คุณเห็นทุกวันนี้อาจจะเป็นตลาดนัดตลาดอะไรเนี่ยบางครั้งมันตั้งบนที่ตัวเองมันไม่ได้ตั้งแบบ ถูกต้องอ่ะ
อืม
ยุคที่ผมเป็นเด็กเงี้ยตอนนั้นในประเทศไทยก็ประสบปัญหาแบบต้มยำกุ้งถูกไหมมันก็จะมีการแบบสิ่งที่ฮิตเลยก็คือเปิดท้ายขายของ
ครับ
คนเนี่ยก็จะแบบเอาแบบรถไปเปิดกันอะไรพวกนั้นผมว่าน่าจะผิดหมดเหมือนกัน
<chuckles> ครับ
ให้ผมเดาเพราะว่าเมื่อกี้ผมอ่านที่คุณออฟส่งมาคร่าวๆเนี่ยมันต้องมีแบบอุปกรณ์ดับเพลิงต้องมีห้องน้ำต้องมีการจัดการสิ่งปฏิกูลมีการควบคุมล็อกควบคุมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้นอกจากเรื่องนี้ก็อาจจะมีมาตรการการควบคุมโควิดด้วย
อืมครับผม
ถูกไหมว่าคุณเข้าเท่าไหร่คุณมีความหนาแน่นได้เท่าไหร่รับได้กี่คนอะไรเงี้ย
ครับ
นะครับ
ซึ่งอันนี้ก็ <clears throat> น่าจะฝากแบบเหมือนผู้ประกอบการว่า ก็ต้องพยายามปฏิบัติตามข้อบัญญัติแล้วกันเราก็คงแนะนำได้ประมาณนี้ว่า ข้อบัญญัติเนี่ยมันมีอยู่แล้วแหละ แต่เรื่องการบังคับใช้กฎหมายก็ยังเป็น จุดอ่อนแล้วกันของเรื่องนี้ว่าสามารถบังคับใช้ได้มากน้อยขนาดไหนแล้วผู้ประกอบการสามารถไหวแค่ไหนมันอาจจะต้องหาจุดที่เหมาะสมระหว่างตัวผู้ประกอบการกับตัวเจ้าหน้าที่ว่าสามารถคุมให้มันอยู่ภายใต้เจตนารมณ์ของกฎหมายที่มันใช้บังคับเนี่ยได้อย่างถูกต้องเหมาะสมแล้วก็ทุกฝ่ายได้ประโยชน์อันเนี้ยก็น่าจะเป็นความเห็นของพวกเรา ในสำหรับเรื่องการจัดตั้งตลาด ประมาณนี้เลยครับ
ครับผมขอจ้ำกลับมาเรื่องนี้หนึ่งได้ไหมเรื่องไอ้ตลาดของคุณป้าทุบรถเนี่ย มันมีคนที่จ่ายค่าแผง ให้กับ คนที่ ตั้งตลาดมาเงี้ยผมไม่รู้ว่ามีการจ่ายล่วงหน้าหรือจ่ายรายวันหรือจ่ายอะไรหรือเปล่า สมมติ ผู้ค้ารายย่อยแม่ค้าเนี่ยจ่ายไปแล้วแล้วสุดท้ายตลาดไม่ได้เปิด
ครับ
ตลาดเปิดไม่ได้ดีกว่าสมมติเขาเหมารายปีหรือว่าแบบแม้แต่จ่ายไปแล้วแล้วมันไม่ถูกต้องตามกฎหมายที่ผ่านมาอย่างเงี้ยไอ้คุณเอาคุณนายคิดว่า
ครับ
แม่ค้าพ่อค้าเขาทำอะไรได้บ้าง
คือถ้าถามผมอะผมมีความรู้สึกว่าการที่เขาให้เช่าพื้นที่หรือให้บริการพื้นที่เป็นสัญญาทางแพ่งแบบหนึ่งแหละ ก็คือตัวผู้ให้บริการตลาดเนี่ย สัญญาว่า หรือตกลงว่าจะให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ย สามารถเข้ามาขายได้ในพื้นที่นี้ โดยที่ พ่อค้าแม่ค้าก็ตอบแทนด้วยการจ่ายค่าเช่าไปอาจจะเป็นค่าเช่ารายเดือนรายปีไปก็ว่าไปแต่การที่ตัวผู้ให้บริการตลาดเนี่ยไม่สามารถที่จะให้บริการพื้นที่ได้ หรือว่าตลาดถูกปิดไปด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งก็แล้วแต่เนี่ย ก็เท่ากับว่า ผู้ให้บริการพื้นที่เนี่ยก็อาจจะถึงขนาดผิดสัญญา ในการให้บริการพื้นที่นั้นก็ได้ครับ
อืม
โดยที่ถ้าสมมุติว่าการที่ให้บริการไม่ได้จากการที่เขาไม่ปฏิบัติตามหรือว่าไม่จัดให้มี คุณสมบัติของตลาดตามกฎหมายเนี่ยผมเข้าใจว่าตามประมวลแพ่งเนี่ยความเห็นส่วนตัวของผมเลยก็คิดว่าน่าจะเป็นความผิดของทางผู้ให้บริการพื้นที่ ที่ไม่ปฏิบัติตามสัญญาก็คือไม่สามารถที่จะให้บริการพื้นที่ได้ ทั้งนี้เนี่ย ตัวผู้ให้บริการเนี่ยก็ อาจจะถูกเรียกร้องให้คืนเงินค่าแผงคืนเงินค่าเช่าบริการพื้นที่ได้
ตั้งแต่แรกเหรอครับ
ก็คือ ถ้าคุณขายไม่ได้ถึงตรงไหนเนี่ยก็เฉลี่ยเอาตามสัดส่วนไป
อ้าวแล้วถ้าสมมติที่ผ่านมามันไม่เคยแบบ perform แบบในฐานะเจ้าของตลาดได้เลยคุณอ๊อฟ เราเรียกค่าเสียหายย้อนหลังได้ไหมอ่ะอันนี้ผมถามในมุมความเห็นนะไม่
ครับ
ผมรู้ว่ามันไม่มีคำตอบแบบถูกผิดอยู่แล้ว
ครับคือถ้าถามผมอะผมมองว่าก็เรียกค่าเช่าอะคืนได้แน่ๆอยู่แล้วส่วน
อืม
สิ่งที่จะต้องเสียหายเนี่ย เรื่องผลกำไรเนี่ย ถ้าถามผมผมคิดว่าไม่ได้หรือค่าขาดประโยชน์ค่ารายได้ต่างๆที่เป็น
อืม
consequential loss เนี่ยตาม เขาเรียกว่าอะไรความเสียหายต่อเนื่องแล้วกันก็คือความเสียหายที่พ่อค้าแม่ค้าไม่ได้มาขาย แล้วโอกาสที่จะทำกำไรเนี่ยตามกฎหมายแล้วเนี่ยจะต้องมีการระบุไว้ชัดเจนว่าโอ้ consequential damage เนี่ยหรือว่าความเสียหายต่อเนื่องเนี่ยมันจะต้องจ่ายกันเท่าไหร่ถึงจะสามารถบังคับกันได้ตามกฎหมายซึ่งในกรณีแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีเขียนหรือเขียนยกเว้นค่าเสียหายตรงนี้ไว้เพราะว่าโดยปกติ
อืมอืม ครับ
ของลักษณะการขายแบบนี้ มันจะไม่ได้ cover ไปถึงกำไรอยู่แล้วคุณเช่าพื้นที่เนี่ยคุณลงเงินคุณ invest ด้วยตัวเอง
อืม
ส่วนคุณจะขายได้ขายไม่ได้ยังไงเนี่ยอันเนี้ยเป็นความเสี่ยงของตัวผู้เช่าแหละ
ครับ
ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยมองว่าโอเคค่าเช่าถ้าสมมุติว่าไม่ได้สามารถมาขายได้เลยเนี่ยก็เรียกคืนได้บวกกับอย่างมากก็ดอกเบี้ยอันเกิดจากการที่คุณเอาเงินเขาไปก่อนแต่คุณก็ perform ไม่ได้
หรืออาจจะไปเรียกค่าเช่าที่อื่นที่แพงขึ้นป่ะ สมมุติว่าแบบอ่ะผมเนี่ยมีสัญญาเช่าเซ็นกันอยู่ปีหนึ่งใช่ป่ะ
ครับครับ
แล้วแบบเซ็นเดือนแรกเงี้ยเด้งเลยขายไม่ได้
อืม
แล้วผมก็ต้องไปขายที่อื่นตลาดข้างๆแทนอะไรเงี้ยแล้วค่าเช่าแผงค่าเช่าอะไรมันมีค่าแก็บที่มันมากกว่าตรงเนี้ยผมว่ามันอาจจะเป็น ค่าเสียหายอาจจะใส่ได้อันนี้คิดเองคร่าวๆนะครับ
อืม ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นผมอะใส่ได้ผมเรียกหมดอะ <laughs> เรียกไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันว่าเป็นยังไงใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ะ ทีนี้คุณจากทนายคุณแล้วนะครับผมว่าการที่คุณจะตั้งตลาดเนี่ย คุณต้องมีใบอนุญาตนะ แล้วการที่แบบเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเขาไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งของศาลทันทีเนี่ยจริงๆเขาก็ทำเพื่อตัวเองเพื่อความอยู่รอดเหมือนกันเราก็อาจจะต้องเข้าใจเขานิดนึงนะครับ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะสนุกไปกับพวกเราใน episode นี้ หากท่านผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยข้อเสนอแนะ สามารถติชมฝากหาพวกเรา Call My Lawyers ได้ที่เพจ Facebook YouTube หรือช่องทางที่ท่านรับฟังอยู่ในขณะนี้ครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Daily laws for daily life. Daily laws for daily life.